ตำหนิเหรียญระฆังหน้ากองพันโดยณัฐ มงคลเกษม สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอเป็น เนื้อทองแดงก่อนนะครับ เนื้อทองแดงนี่จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 9,999 เหรียญ เหรียญรุ่นนี้จะมี 2 บล็อกนะครับ จะเป็นบล็อกใยแมงมุมกับบล็อกสายฝน สำหรับวันนี้ผมจะพามาชมบล็อกใยแมงมุมก่อน ถ้าเห็นเป็นใย ลักษณะ เป็นเส้นใยแบบนี้ก็คือเป็นบล็อกใยแมงมุม ที่เรียกกันว่าเหรียญระฆังหน้ากองพัน ก็เพราะว่ารูปทรงเป็นระฆังนะครับ แล้วก็ใบหน้าหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นหน้าเดียวกับเหรียญกองพันสองเลย เหรียญรุ่นนี้ก็กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามกระแสของ เหรียญกองพันสองครับ เพราะหน้าตาเหมือนกัน เหรียญรุ่นนี้แกะบล็อกพิมพ์โดยนายช่างเกษมมงคลเจริญนะครับ ฝีมือของท่านสุดยอดมากนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเมื่อปี 2536 จะเรียกอีกชื่อว่ารุ่นมหาลาภ ชื่อดีมากครับ เดี๋ยวเรามาดูตำหนิกันเลยดีกว่าครับว่าจะดูตรงไหนบ้าง ลักษณะใบหน้าหลวงพ่อก็จะประมาณนี้นะครับ นายช่างเขาแกะบล็อกได้ลึกนะครับหน้าหลวงพ่อจะนูนออกมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้มีการตอกโค้ดกอไก่ที่บริเวณมุมซ้ายล่างตรงนี้ ลักษณะโค้ดจะตอกลงไปในเนื้อเหรียญ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับโค้ด จุดต่อไปนะครับ ให้ดูที่ดวงตาของหลวงพ่อ ดวงตาฝั่งขวามือของเราจะกลมคมชัด แล้วก็เม็ดจะเล็กกว่าฝั่งซ้ายมือเรา แล้วก็บริเวณใบหูที่พื้นใบหูจะมีเส้นเสี้ยนหรือว่าเส้นขนแมวอยู่นะครับ บริเวณขอบขอบใบหูก็จะมีเช่นกันนะครับ เส้นเสี้ยนเล็กๆ แล้วก็บริเวณ ร่องไหปลาร้าก็จะมีเนื้อเกินบางๆ อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ร่องไหล่ ถ้าเอียงดูดีๆ ก็จะเห็นเส้นเสี้ยนนะครับ ในร่องไหล่ แล้วก็บริเวณ ใต้กระดูกไหปลาร้า จะมีเส้นขีดคมๆอยู่2เส้นนะครับ บริเวณ ใต้คางหลวงพ่อฝั่งขวามือเราก็จะมีก้อนเนื้อเกินอยู่บริเวณลำคอ ต่อมาให้ดู ที่เส้นโค้งของสระโอตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าโก จะมีลักษณะเป็นเส้นแตก ช่วงที่โค้งของสระโอนะ นี่นะครับ ลักษณะเส้นแตก ตรงโค้งพอดี ต่อไปเรามาดูด้านหลังกันลักษณะการเจาะหูเหรียญก็จะประมาณนี้ ก็คือเจาะออกมาแล้วจะมีรอยปิ้นจากการเจาะ แล้วก็จะมีรอยตะไบบริเวณเหนือหูเหรียญนิดนึงนะตามขอบก็จะมีขี้ปิ้น จะมีขี้ปิ้นจากการปั๊มตัดนะครับ สังเกตตรงคำว่าสารพัดนึก จะมีตุ่มเนื้อเกินขึ้นมาจุดหนึ่งนะครับ พื้นเหรียญบริเวณใต้คำว่าสารพัดนึกจะมีเส้นเฉียงๆลักษณะเส้นประมาณนี้ครับ มีอยู่หลายเส้นเลย ส่วนพื้นเหรียญจุดอื่นๆเนี่ย จะเป็นลักษณะคล้ายๆใยแมงมุม หรือว่าเยื่อใบไม้ จะเป็นแบบนี้ทั่วเหรียญเลยนะครับ ตรงคำว่ามหาลาภเนี่ยจะมีกลุ่มเนื้อเกิน อยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง นี่นะครับ ลักษณะจะเป็น ตุ่มกลุ่มก้อนขึ้นมาตรงสระอา แล้วก็ตรงคำว่าอุปสมบทเนี่ยจะมีเส้นขีดลากขวางออกมา เหนือตัวอักษร และที่มุมขวาของระฆังนะครับ ขวาล่างจะมีติ่ง เนื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นวงกลม นูนขึ้นมา ส่วนด้านซ้าย ก็จะเป็นเส้นเสี้ยนขวางมาประมาณนี้ครับ อีกจุดสังเกตของเหรียญรุ่นนี้ก็คือที่พื้นเหรียญนะครับ บริเวณ แถวกลางๆเหรียญเนี่ย พื้นเหรียญจะมีความนูนขึ้นมาคล้ายๆหลังเต่านะครับ จะมีความนูนขึ้นเล็กน้อย จะไม่เรียบ จะเป็นนูนคล้ายๆหลังเต่าขึ้นมาหน่อยนึง แบบนี้จะเป็นทุกเหรียญเลยครับผม ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเนี่ยครับ จะนูนขึ้นมาประมาณนี้ นูนขึ้น อย่างเหรียญนี้ก็จะนูนเช่นกันนะครับ จะมีความนูนขึ้นมานิดนึง คราวนี้มาดูลักษณะของขอบตัดกันบ้าง ตามที่แจ้งไปว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างแค่ 9,999 เหรียญ ฉะนั้นขอบตัดควรจะใกล้เคียงกัน นะครับ ลักษณะขอบลักษณะการตัดจะเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองเหรียญ ร่องบากจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ลักษณะขอบตัดก็จะเป็นการตัดแล้วฉีกออกคล้ายกระดาษทรายนะครับ ผมจะค่อยๆเลื่อนให้ดูนะครับว่า ขอบตัดใกล้เคียงกันมาก ตรงไหนเป็นร่องก็จะตรงกันเลย คราวนี้มาดู ด้านซ้าย ช่วงโค้งเว้าก็จะตรงกันเลยนะ แล้วก็ด้านล่างเหรียญ ให้ท่านสังเกตที่6นาฬิกานะครับ จะเป็นเหมือนรอยนูนขึ้นมาทั้งสองเหรียญเลย แล้วก็ใกล้กับร่องนูนดังกล่าว ถัดลงมาด้านล่าง ท่านจะเห็นว่าร่องบากตรงกันนะครับ ที่6นาฬิกาจำตรงนี้ไว้ได้เลยครับ ก็ถือว่าดูไม่ยากนะครับเหรียญรุ่นนี้สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนฝากติดตามช่องณัฐ มงคลเกษมด้วยนะครับ สวัสดีครับ